สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีแอดมิน สวัสดีแฟนคลับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL ยายจื้นมาหยังล่ะวะติ พี่น้องอยากจะถามมาหลาย ยายจื้นก็สิอธิบายสิเว้าสู่ฟัง นี่คือเขตพื้นที่บริเวณนาทามพี่น้อง หนึ่ง ส่วนมากเขาเจ้าสิใส่ข้าวหยอด หรือว่าสิเป็นหว่าน เพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดช่วงเดือนกุมภา มีนา เมษา เกี่ยวข้าวออกแล้ว เป็นหยังคือบ่เฮ็ดช่วงหน้าฝนบัดนี้ หน้าฝนนี่เขาเอิ้นว่าน้ำแก่งมาพี่น้อง เขตบริเวณนี้เต็มเบิด ท่วมหัวเบิดเด้ น้ำท่วมหัวเบิดเด้แถวนี้ ลงมาบ่ได้ ต้องเอาเรือลงมา บัดนี้ก็เลยมีโครงการสะเลบัด บ่ว่าสิเป็นป้ากับลุง หรือว่าทางยายจื้น ญาติพี่น้องกันนี่ล่ะ ตกลงกันว่า แต่เฮาขุดสระอยู่ทาม พอสิได้ปลาไว้ถ้ากินบ่ ว่าซั่น อ้าว ออกความคิดมาจังซั่น ยายจื้นก็คิดว่า ดีคือกันเด้ล่ะ เวลาน้ำบกมา ปลาก็สิอยู่ในสระเนาะพี่น้องเนาะ คือขุดไว้ก็ดี ยามแล้งมา เฮาก็สิได้เอาปลาขึ้นมากิน ปลาธรรมชาติพี่น้อง คือน้ำท่วม มันอยากออกก็ออกไป มันหาเข้าก็มาก็อยู่ก็ซ่างมัน นี่คือมีสระไว้อยู่ในที่ไฮ่ที่นา แม่ย่ากับหลานย่างก่อนละพุ้น หมุน มีแต่หญ้ามายาลาพี่น้อง หลายหลาย ไปได้บ่ ห่วย ย่างนำนี่แหละ ห้อยแมคโครนี่เด้ โอ้ย ลมพี่น้อง วานฝนสิตกคนหนึ่งนั่น โอ้ย ไปนำแมคโครก็จะได้หมุนคือเก่าแล้วนี่ มีแต่หนาม พุ้น แมคโครจก ระวังหนามเด้อ มาพี่น้อง โอ้ย ไปได้บ่ล่ะ เออ จังว่า เบิ่งทีละทาง หนามหลายสิ เออ พาหลานล้มเด้อ โอ้ย โอ้ย หนาม จักแล้ว เขาพามานี่เนาะ
พาไปไส
เขาว่าไปลงไฮ่นา โค้งมาพี้ มา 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 พากันหมุนป่าหมุนดอนพี่น้อง
ตายแล้ว หนามเกาะหลังลูกกันกวดๆ อยู่ โอ้ยเนาะ โอ้ย
ย่างมาได้บ่
หมอบ หมอบ หมอบ
เดี๋ยวถ้าดึงเขาก่อน บ่ อันที่ได้อันดึง เพราะว่ามันขึ้นบ่ได้
เออ ตายแล้ว หนามปักลูกกูตวดๆ อยู่
นี่แหละเขาเรียกว่าหลงทางเสียเวลา หลงติดยาเสียอนาคต
ขาเด้อ ขาเด้อ
ขึ้นได้บ่ มา
อย่าเพิ่ง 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 อย่าเพิ่งดึงเด้อ เอ้ย ยัง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เอา เอา ยากบ่พี่น้อง เบิ่งเด้อ เอา ยุงเข้าไป
กูทางหลังอยู่นี่ล่ะ
เอา ขอหอดเสีย เอา มา มา มา
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดึงเด้อ
เอา
อย่าเพิ่งดึงเด้อ
อ้า แง่ขาลูก
แง่มันแง่โลด
อย่าเพิ่ง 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 อย่าเพิ่งดึง
เอา ซอยกันพี่น้อง เอา เอา อึบ เอา เอา ขาแฮงบ่ดีพี่น้อง มา บาดนี้ โอ้ นี่แหละพี่น้อง เดินนาทาม ว่าไหนก่อน ตัวนั้นบ่ขุดแม่นบ่
บ่ เอาไว้ มาแล้ว เฮาเปลี่ยนเอามานี่
โอ้ เฮ็ดเป็นสองคูไว้
เออ บ่ คูนี่บ่ ทางนี้บ่มีคูสานะ
โอ้
คือปลามา ว่าลงมาปุ๊บ มันมาลงไว้เลิกนี่นำอะนะ เออ อุ้มเบ็ดบ่ออก ซุมนี่เอาไว้นี่
เออ อุ้มเบ็ดตัวไหน
ซุมนี่ สิออกให้หยัง หม่องปลาอยู่น่ะ
บ่ เฮาขวด เฮาเอาอยู่แม่นบ่เนี่ย ขวดออกมาแม่นบ่
เออ สาเฮาอยู่นี่ สาเฮาอยู่นำรถมันนี่
ตรงนี้ก็ขวด
เออ ตรงนี้บาดนี้มาหา มาเปลี่ยนเป็นคลองมานี่
โอ้ เปลี่ยนเป็นคลองขึ้น
เออ ให้อยู่ในสาบาดนี้ มันขุดหม่องเลิกไว้นี่ หม่องเฮาสิสูบกินปลา
เออ เออ
บาดนี้ปลาอยู่ในหั่น ว่าสิลงมาในหั่น ปลามาอยู่ในนี้ นี่ ในอุ้มเบ็ดนี่
ไอ้หั่นเต้าน่ะ
มันเอาแล้ว แล้วก็เฮ็ดคลองอ้อมก็ได้ ก้นบาดแมคโครไปอ้อมไว้หนอง อ้อมหนองไว้ เนี่ย คันแดดกันอยู่หั่น นี่ล่ะสา
อันนี้คือหยัง
นี่ เนี่ย หนองเนี่ยไว้หม่องเก่ามันแล้ว เฮาไปต้อมมันยังอยู่ไป ได้เป็นไม่ ปลาลงมาหั่นบ่ เฮามาสามาเลิกนี่ เฮาบ่มีคูทางนี้ ไว้มีคู ให้มีคูสาทางเดียว ถ้ามีคูสามันคือมานี่เท่าไหร่นะ มานี่มันเริ่มลงมาอยู่ เลิกอยู่นี่ ปลาลงมา เฮาสูบปลาปุ๊บ ปลาอยู่หั่นไหลลงมานี่ เพราะว่าเฮ็ดกินปลา มันเฮาสิไปเฮ็ดสาใส่น้ำคือเขา เออ เนี่ย มันสิแหลมมาสิ มันสิแหลมกว้างมาสินะ สามเหลี่ยมแหลม เพราะตัวนี้เขาบอกออก มันคุมเบนเอาไว้ให้ปลามา ถ้าเราคุมเบน เออ มีตัวปลาบ่อนตัวนี้ก็พอ จังได๋ก็บ่เบิดดอก เขาลงมาเนาะ เปียงน้ำลงมานี่ ลงมานี่เดียว บอกว่ามันบืนไปไว้ บ่มีทางไป ห้องปลายังเขาบ่อยากไปพูดมันเหมือนซื้อห่อนซื้อปลาอุคือ ทางปลาลงมาเนี่ย เนี่ย เขาว่าน่ะ หน้าเนี่ย เฮาสองคนมาเอาทางนี้ ทางนั้นแล้วแต่เพิ่นสิแบ่งกันห้าคนเพิ่นน่ะนะ คือเฮาบ่ไปวุ่นวายทางนั้น
บัดนี้แล้วแล้วบ่บัดนี้
เออ แล้ว แล้ว ได้หลายจังใดก็แบ่งกันไหม ซุมนั่นน่ะ ห้าคนน่ะ สิมาว่า
หกคน ตอนนี้บ่ทันแบ่ง
แบ่งแล้ว แม่ก้อย แม่ก้อยเราก็มันเดาทั้งพุ่นแล้ว
เออ
บัดนี้น้าตอมอยากได้ทางนั้นนำ เพราะว่าบ่ต้องไปเอานำเพิ่น เฮามาเอาอยู่นี่โลด
เออ
เจ้าอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินอยู่นี่ บ่อยากเฮ็ดข้อยก็สิเฮ็ดไปอยู่นี่ ข้อยก็สิเฮ็ดมันแปลนคือเก่าเนี่ย มานี่ เจ้าก็แบ่ง เฮาก็แบ่งกัน เดี๋ยวมันมีข้างหน้าเนี่ย ข้างกลาง
เป็นนาทาม เป็นนาเฮ็ดกินยามแล้ง เออ หลังจากเสร็จจากการทำนาปีแล้ว น้ำมี แต่เฮากะมาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนากินอยู่นี่ เป็นนาทาม หลังจากหน้าฝนเฮ็ดบ่ได้ น้ำท่วม น้ำแก่ง เป็นนามูลนามังตั้งแต่สมัยพ่อเฒ่า ยังพาลูกพาเต้าบุกเบิก บัดนี้ก็เลยมีโครงการว่าอยากเฮ็ดเป็นสาไว้ถ้ากินปลา เออ เฮ็ดเป็นบวกปลาไว้กินเบิดแล้งเบิดฝน ยามฝนมาน้ำท่วมน้ำแก่งมานี่ก็
คันมีเงินเขาก็เฮ็ดต่อไปหั่น
เออ
ให้มันเป็น
แล้ว
เป็นโน่นกลางปลาอยู่กลางนี่
ยามน้ำแก่งมาออกกะซ่างเข้ากะตาม ให้เป็นน้ำบุกอยู่นี่อยู่ตลอด เวลาอยากกินปลาก็กินอยู่นี่ล่ะ
เฮาก็เฮ็ดฮ่องไว้ แต่ว่ายามน้ำมันอย่างเงี้ย เฮาก็มากัดไว้
เออ
ยามปลามันลง ใส่ยายเกี่ยว
งูเห่าน้อยบ่ เอาถิ่ม เอาถิ่ม เอาถิ่มลูกหลาน เอาถิ่ม อย่าไปบาย ขี้เดียด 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 เอาถิ่ม นี่แหละพี่น้อง โครงการระยะยาว เพื่อลูกเพื่อหลานลูกเต้า ก็เพราะว่า ไป เฮาไปหากินปลาเถอะเว้ย ลงมาทามมา เฮาก็มาเอาปลากินอยู่นี่ล่ะ เฮ็ดเป็นสาเป็นหลุมไว้นี่ ถือว่าบ่อึดอยู่อึดกิน เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง จั่งพบพ้อกันอีกคลิปต่อไป ขอรอแค่แล เอาเนาะแอะแยะอีหยังกะซ่าง พอให้พี่น้องได้เบิ่งกะเบิ่ง ขอโทษขออภัยบางเทื่อ อาจสิบ่สวยงามปานใด ยายจื้นอยากให้พี่น้องเห็นท่งไฮ่ท่งนา เป็นดงเป็นป่าอยู่นี่ เอิ้นก็เป็นนาอยู่ ยามแล้ง ยามแล้งก็บ่มีหญ้าบ่มีหยัง ก็เป็นไฮ่นาอยู่ดอกพี่น้อง แบ่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาไว้ส่ำนี้ จั่งพบพ้อกันอีกคลิปต่อไป ให้พี่น้องมีความสุข คิดอันใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ร่ำรวย ร่ำรวย อย่าลืมนะพี่น้อง อยากได้สนใจกาแฟสะเดิด อย่าลืมโทรมาที่ 0828505759 เด้อพี่น้องเด้อ ยายจื้นสิจัดส่งให้ พี่น้องอยากได้จักกล่อง ถามมา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ สวัสดีจ้า